สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเอมิกาใจคำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องฟิสิกส์คืออะไรค่ะ ฟิสิกส์เป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งที่ศึกษาธรรมชาติของสิ่งไม่มีชีวิต ซึ่งได้แก่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา โดยการหาความรู้ทางฟิสิกส์ทำได้โดยการสังเกต การทดลอง และเก็บรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อสรุปเป็นทฤษฎีนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่ง ธรรมชาติของฟิสิกส์ คือความต้องการในการแสวงหาความรู้เพื่อความเข้าใจธรรมชาติ ด้วยเหตุผลมากกว่าความเชื่อว่า ปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดจากการกระทำของเทพเจ้าหรือภูตผีปีศาจ นำไปสู่การศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยเหตุและผล ข้อที่สอง การค้นคว้าหาความรู้ทางฟิสิกส์ มีสองแนวทางได้แก่ แนวทางที่หนึ่ง การสังเกตการทดลองและเก็บรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อสรุปเป็นแนวคิด หลักการหรือกฎ แนวทางที่สอง การสร้างแบบจำลองทางความคิด เพื่อสรุปเป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ รวมทั้งทำนายสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ข้อที่สาม พัฒนาการหลักการและแนวคิดทางฟิสิกส์ พัฒนาการของหลักการและแนวคิดทางฟิสิกส์ มีพื้นฐานมาจากการสะสมข้อมูลที่ได้จากการสังเกต การทดลองตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในบางครั้งได้นำข้อมูลเหล่านั้นมาพิจารณาเพิ่มเติม หรือนำมาตีความหมายใหม่จากมุมมองที่เปลี่ยนไป เนื่องจากมีการพัฒนาทฤษฎีทำให้ได้คำอธิบายที่เป็นความรู้ใหม่นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ผลของพัฒนาการทางฟิสิกส์ที่มีต่อการแสวงหาความรู้ใหม่ และการพัฒนาเทคโนโลยี พัฒนาการทางฟิสิกส์นอกจากจะมีผลต่อการแสวงหาความรู้แล้ว ยังมีผลต่อการแสวงหาความรู้ใหม่ทางวิทยาศาสตร์สาขาอื่นๆดังนี้ สี่จุดหนึ่ง เคมี ส่วนหนึ่งของความรู้เคมีเกี่ยวกับโครงสร้างอะตอมพันธะเคมี อาศัยพื้นฐานจากฟิสิกส์อะตอมและฟิสิกส์นิวเคลียร์ นอกจากนี้ยังนำเทคนิคและเครื่องมือทางฟิสิกส์นำมาใช้ศึกษาทางเคมีด้วย สี่จุดสอง ชีววิทยา ส่วนหนึ่งของความรู้ชีววิทยาอาศัยความรู้ทางฟิสิกส์ในการศึกษาเช่น การถ่ายโอนพลังงาน ในส่วนของเครื่องมือมีการนำความรู้ทางฟิสิกส์มาสร้างเครื่องมือเช่น กล้องจุลทรรศน์ค่ะ สี่จุดสาม เทคโนโลยีด้านพลังงาน การใช้ความรู้ฟิสิกส์เป็นพื้นฐานในการสร้างอุปกรณ์สำหรับเปลี่ยนพลังงานต่างๆ อย่างที่ปรากฏในปัจจุบันเช่น กังหันน้ำและกังหันลม สี่จุดสี่ เทคโนโลยีด้านสื่อสารโทรคมนาคม มีการพัฒนาอุปกรณ์สื่อสารระบบโทรเลขมาเป็นโทรศัพท์ และเกิดการค้นพบความรู้ใหม่ทางฟิสิกส์อีกอย่างเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ